อยู่ดีกินหวานเจ้า Sanayloungnuae EP 5/1 วันนี้ เราพามาทำความรู้จักกับวัฒนธรรมไทลื้อ กับแม่ปุก พ่อนั้นและพี่ซอย ผู้ก่อตั้งศูนย์การเรียนรู้ภูมิปัญญาไทยไทลื้อบ้านใบบุญ อยู่ดีกินหวานนั้นเป็นคำทักทายของชาวไทลื้อ ก่อนจะเข้าไปทำความรู้จัก เราก็ได้รับการต้อนรับด้วยกิจกรรมรับต้อนย้อนวิถี เป็นขนบธรรมเนียมของชาวไทลื้อเมื่อมีแขกมาเยี่ยมเยือน น้ำที่อยู่ในขันนั้นคือน้ำขมิ้นและส้มป่อย ใช้พรมเพื่อขจัดสิ่งไม่เป็นมงคลออกจากตัวเราขึ้นเรือนมานั่งเติ๋นได้รับคำอวยพรและการผูกข้อมือด้วยฝ้ายมงคลจากผู้เฒ่าผู้แก่
จากนั้นก็ขึ้น
สถานที่ที่เรานั่งกันอยู่เรียกว่าเติ๋น เป็นที่รับแขกและเป็นได้ทั้งที่นั่งและที่นอน ต้อนรับด้วยน้ำที่อยู่ในคอนโท มีหมาก มีบุหรี่ หรือที่เรียกว่าบุหรี่นั่นเอง ชาวไทลื้อจะเรียกว่าบุหรี่คีโย บุหรี่นี้ก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของชาวไทลื้อ เพราะว่าทำกันขึ้นมาเอง และในสมัยก่อนนั้น ชาวไทลื้อจะดื่มน้ำจากขันเดียวกันอย่างพอประมาณ รูปในบ้านของชาวไทลื้อจะประกอบไปด้วยพระที่นับถือในหลวงและบรรพบุรุษ เมื่อก่อนนี้ชาวไทลื้อจะไม่มีพระพุทธรูปอยู่ในบ้าน เพราะเชื่อว่าพระพุทธรูปนั้นควรอยู่ในวัด จากนั้นแม่ปุกก็พาพวกเราไปดูกันที่ห้องนอนไทลื้อ ทุกคนในบ้านจะนอนห้องเดียวกัน ลูกบ้านไหนที่แต่งงานแล้ว มุ้งสีนั้นจะเป็นสีดำใช้สีแดงด้วยฝ้านะ
และไม่กั้น
แต่จะกั้นด้วยผ้าแทน เพื่อเป็นการไม่รบกวนลูกที่ออกเรือนแล้วนั่นเอง มุ้งสีดำเนี่ยคนนอกส่องเข้าไปมองไม่เห็นจริงๆนะ ส่วนลูกคนไหนที่ยังไม่ออกเรือน ก็จะนอนมุ้งสีขาวเพื่อพ่อแม่จะคอยเป็นหูเป็นตาในการดูแล ส่วนตรงนี้ก็เรียกว่าหน้าต่างป่องล่างมีไว้ให้กับผู้เฒ่าผู้แก่คอยเยี่ยมสองลูกหลานจากบนเรือน ต่อไปเราก็ตามพ่อนั้นไปที่ห้องครัวของชาวไทลื้อ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือฝ้าไหล เวลาทำกับข้าวเราจะเปิดเพื่อให้อากาศถ่ายเท เตาของชาวไทลื้อนั้นจะใช้แค่หิน3ก้อนเท่านั้นหรือที่เรียกว่าก้อนเส้า ที่แขวนอยู่ตรงนี้ก็คือแควแซะ มีไว้เพื่อตากเนื้อต่างๆ เมื่อความร้อนขึ้นไปเนื้อก็จะแห้ง นี่เป็นวิธีถนอมอาหารของชาวไทลื้อแบบหนึ่งเลย ส่วนด้านบนนี้ก็คือที่เก็บหม้อน้ำและเครื่องครัวต่างๆนั่นเอง และหากต้องการให้ไฟลุกแรงมากขึ้นที่นี่ก็จะมีปล่องไฟ เวลาใช้ก็จะจี้เข้าไปในถ่าน และก็เป่าแบบนี้แหละ หลังจากนั้นแม่ปุกก็พาเราลองทำกระทงใบตองเพื่อใส่ไข่ปาบ เป็นอาหารท้องถิ่นของชาวไทลื้อใส่ด้วยกระทงใบตองแบบวิธีดั้งเดิม
เมื่อ
ย่างด้วยถ่านบนหินก้อนเส้า บอกได้เลยว่าหอมทั้งกลิ่นใบตองและกลิ่นถ่าน แถมยังรสชาติอร่อยมากๆอีกด้วย ปิดท้ายด้วยข้าวแคบที่ประกอบไปด้วยแป้ง เกลือและงาดำ ชาวไทลื้อนิยมปิ้งทานกับข้าวเหนียว หรือทานหลังจากทานข้าวเสร็จแล้วก็ได้ และใน EP 5/2 Sanayloungnuae จะพาไปทำความรู้จักกับวัฒนธรรมไทลื้อรูปแบบไหน อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ